อ่าผมจะไปดูเรื่องนี้เก็บตกสักหน่อยเรื่องเงินหมื่น เมื่อวันเสาร์มันเกิดเรื่องอย่างที่เราเคยตั้งข้อสังเกตผมเองนี่แหละ
ค่ะ
อ่าตอนนี้มิจฉาชีพจะรู้ว่าที่บ้านคนยากคนจนกลุ่มเปราะบางมีเงิน
มีเงินหมื่นหนึ่งเนี่ย
ครั้งก่อนจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ที่เข้าไปในบ้าน
ค่ะของคุณยายอ่ะ
แล้วก็ไปเอาเงินไปอ่ะ
ค่ะ
รู้เลยปกติคนเขาจะเก็บเอาไว้ตรงหมอน
ใต้หมอน
อ่าครั้งนั้นถูกไหม
ค่ะ
นี่อ่าขณะนี้ใครที่ได้เงินหมื่นท่านเป็นเป้าหมายเลยเพราะอะไร มิจฉาชีพรู้ปกติก็ไม่ค่อยเข้ามายุ่งหรอก
อืม
อย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสระบุรี
ค่ะ
คุณยายอายุหกสิบปี
คุณยายสมรักค่ะอายุหกสิบแปดแล้ว
อืม
คุณยายอยู่บ้านคนเดียวที่อำเภอบ้านหมอสระบุรีปรากฏคุณยายบอกมีคนร้ายสองคนเป็นผัวเมียขับรถเก๋งเข้ามามาตีสนิทคุณยายบอกยายผมเป็นเพื่อนกับลูกชายยายนะชื่อบอยอ่ะที่ตายไปแล้วปีนึงอ่ะคือมาบอกว่าลูกชายที่ตายไปแล้วเนี่ยมาเข้าฝันจนทำให้ถูกหวยได้เงินเยอะเลยเนี่ยก็เลยอยากจะทำสังฆทานมาทำบุญให้กับลูกชายคุณยายบอกตอนที่เขามาคือวันที่สิบตุลาบ่ายสองโมงครึ่ง
อืม อ่า อืม
รถที่ขับมาเป็นรถเก๋งสีบรอนซ์เงินแล้วก็ขอเข้าไปในบ้านทำทีตีสนิทคุณยายขอกอดขอจับตัวพูดต่างๆนานาทำให้คุณยายตายใจ
แล้ว
ก็เลยคิดไปว่าเออสงสัยสองคนนี้มันต้องเป็นเพื่อนของลูกชายจริงแน่ๆ
อืม
พอพูดชื่อทั้งลูกชายลูกสาวพูดได้ถูกนะคะ
อืม
ทีนี้ระหว่างคุยกันคนที่เป็นผู้ชายอะค่ะเดินออกจากบ้านไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านค้าข้างบ้านวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ
อ่านี่เปิดเลย
ค่ะ
อ่าเพราะขณะนี้เงินคุณยายหายเนี่ย
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ทีนี้ระหว่างที่ฝ่ายชายเดินมาที่ร้านค้าใช่ไหมคะภรรยาที่อยู่ที่บ้านกับคุณยายนะก็พูดหวานล้อมบอกยายหนูว่าเคยจริงๆแล้วเป็นแฟนเก่าของลูกชายคุณยายนะคะที่เสียไปแล้วน่ะแล้วก็สักพักหนึ่งฝ่ายหญิงคนนี้ก็บอกว่า
อืม
จะให้สามีเนี่ยออกไปซื้อกับข้าวเดี๋ยวจะได้มากินข้าวเย็นกันเนี่ยกินกับคุณยายนี่แหละ
อืม
แล้วก็ออกอุบายค่ะบอกว่าสามีของหนูเป็นคนสะอาดนะเดี๋ยวให้เขาไปล้างครัวเข้าครัวล้างภาชนะพวกจานชามให้สะอาด
อืม
ทีนี้ก็พอดีพอเข้าไปล้างจานเนี่ยค่ะสองสามีภรรยาขับรถเก๋งออกไปจากหน้าบ้านคุณยายเอะใจจังหวะที่คุณยายเข้าไปล้างจานนั่นแหละไปเตรียมจานชามเพราะเดี๋ยวจะกินข้าวเย็นใช่ไหมคะ
กระเป๋าเงิน
เงิน สี่พันสองร้อยสามสิบ บาทพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม และโทรศัพท์ ไอโฟน หายไป เหลือเงินเอาไว้ให้แค่สลึงเดียว
ฮะ มันจะเหลือไว้ทำไมวะ
โอ้
แล้วยังไงต่อ
ก็เลยรีบให้เพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปบอกลูกสาวลูกสาวคุณยายอยู่กรุงเทพนะคะให้ช่วยอายัดเงินในบัญชีปรากฏไม่ทันค่ะ
มันไปกดออกไปอีก
เจ็ดพันหกร้อย หมดบัญชีเลยคือคุณยายไปเขียนรหัสบัตรติดเอาไว้ที่ เอ ที เอ็ม ด้วยไงคะ
ก็กดเงินไปได้รวมเงินทั้งหมดเนี่ยก็คือที่มาเอาที่กระเป๋าไป
หนึ่งหมื่น
สี่พันสองร้อยสามสิบ
ใช่
บวกกับเงินที่ไปกดจาก เอ ที เอ็ม อีก
เจ็ดพันหกร้อย
รวมเป็น
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ บาท
ในจำนวนนี้
เป็นเงินดิจิตอลหมื่นหนึ่งคุณยายยักเอาไว้ ห้าพัน คือเก็บเอาไว้เพื่อจะได้เอาเป็นค่ารักษาตัวค่ะ
คุณยายอย่าเรียกเงินดิจิทัล มันเป็นเรื่องเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
อยากให้สองผัวเมียเอาเงินมาคืน
เงินทั้งหมดเนี่ยคุณยายบอกฉันต้องเก็บเอาไว้ซื้อกินและเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้ผมไม่ตั้งข้อสังเกตเล่นๆ เอาเขารู้ว่ากลุ่มเปราะบางมีเงิน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
มาอ้างไปเป็นเพื่อนลูกชายฝันลูกชายไปเข้าฝันมันมันบอกว่าเอ่อให้หวยถูกหนูถูกหวยเยอะเลยหนูจะมาทำสังฆทานทำสังฆทานให้ให้บอยแล้วมันก็อ้างชื่อลูกสาวบอกว่าอ๋อก้อยอ่ะแล้วก้อยเป็นเดี๋ยวนี้เขาอยู่ไหนบอกบอกอยู่กรุงเทพแม่เนี่ยเดี๋ยวพาแฟนหนูไปซื้อน้ำอัดลมกับน้ำแข็งหน่อยแม่พาไปนะแม่ไม่ต้องเอาเป๋าเป๋าตังไปหรอกเพราะมันเห็นแล้วเราวางไว้ตรงนี้ไงอันนั้นข้างๆแหละแม่เดี๋ยวหนูให้ แฟนหนูไปซื้อ กับข้าวมากินนะหนูจะกินข้าวกับแม่เย็นเนี่ยแม่ไม่ต้องทำกับข้าวหรอกบอกให้ให้ให้บอกแม่แม่ไปเอาชามมาใส่กับข้าวไปมันว่าอย่างนี้แล้วบอกว่าแม่ต้องล้างก่อนนะถ้าแม่ไม่ล้างแฟนหนูกินไม่ได้หรอกเพราะมันเขาสะอาดก็ล้างแล้วครอบไว้คลุมผ้าอย่างดีใส่กล่องไม่ได้ไม่ได้ต้องล้างใหม่มันหลอกให้เราไปล้างชามล้างยกชามจะไปล้างเห็นว่ามันออกไปไงวิ่งมาดูอ้าวโทรศัพท์หาย แล้วมันก็เป๋าตังค์วางไว้บนข้างทีวีใบเนี้ยเปิดดูโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยเงินดิจิตอลด้วยแล้วก็ลูกสาวโอนมาให้ด้วยเนี่ย เอ ที เอ็ม กับตังค์แล้วก็โทรศัพท์ เอ็ม เอ ที เอ็ม ก็เขียนรหัสไว้ที่นั่นไง
เขียนรหัสไว้ที่
เออ
เนี่ยคนแก่บางทีเขียนรหัสไว้ที่บัตรเลย
อืม
ท่านผู้ชม โดนไปหมื่นนิดๆแต่ในหมื่นนิดๆเนี่ยเป็นห้าพันที่เหลือจากเงิน
เงินหมื่นที่รัฐบาลแจก
อ่ะ อันนี้ต้องตั้งใจจะนำเสนอมันโหดร้ายนะ เอารัฐบาลเขาอุตส่าห์ให้กลุ่มเปราะบาง แล้วก็มาล่อลวงแบบนี้ ฟังแล้วมันเจ็บปวด ไม่ใช่รายแรก แปลว่าตอนนี้เขารู้เลยนะ ตามบ้านตามช่องเนี่ย คนสูงอายุอยู่ลำพังใช่ไหม
ค่ะ มีเงิน
แล้วดูแล้วเนี่ยมันต้องมีเงิน
อืม